กินเนี่ยครับเขากล้องได้นี่ได้กินเลยได้ครับมันต้อง เผาเอาลาบไก่ครับเผาบักลิ้นฟ้านะครับหรือว่าบักเพกาเผานะครับ ลืมไปใส่ พริกไปน้ำ กระเทียมครับ นี่ ไก่บ้านด้วยครับถอนขนแล้วมันต้อง เผาเอา ขนมันออกนะเพื่อ หนังมันตึงนะครับ หอม อืมเนื้อมันเหลืองๆตอนแรก เอาเนื้อมันออกมาเลยครับ เกลือสิเฮ็ดลาบไก่ได้ไหมนี่ลาบไก่บ้านลาบไก่บ้าน หลายตัวเลย วันนี้มีเครื่องในไก่สองตัวด้วยครับ กับเนื้อ ลาบสูตร ลาบไก่ยโสธร ใส่กับบักลิ้นฟ้าได้มั้ยนี่ ไก่บ้านนะครับไก่บ้านเลี้ยงเองพร้อม ตั้งกระทะเอากระเทียมลงไปนะครับ น้ำมันเล็กน้อย เจียวกระเทียมให้หอมนะครับ เติมน้ำลงไปหน่อยนึง พอไก่เริ่มสุกนะครับใส่ผงนัวลงไป ผงปรุงรสใส่เข้าไปธรรมดานะอืม น้ำปลาสองช้อนเพราะไปกับขาดบ่ได้นะครับซอสหอย ลาบไก่สูตรผัดนะครับลงไปหลายเลย พอไก่สุกดีทีนะครับเราก็เอามา วางไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยปรุง ส่วนผสมต่อไป ขั้นตอนแรกเลยนะครับ บักนาว การที่เป็นลาบได้ตรงนี้บักนาว อึ๊บLEE DONG YUT พริกนี่ตำเองนะครับพริกบ้านใส่หลายแซ่บหลายครับ อืมข้าวคั่วตำเอง ลงไป ใกล้ๆนะครับใกล้ๆนะครับตากล้องแหม หอมผัก กินเนี่ยครับเขากล้องได้นี่ได้กินเลยได้ครับโอ้น้ำลายไหลแล้วครับผม สุดยอดย่างแซ่บ พ้อกันตอนกินด้วยครับผม สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับLEE DONG YUT มือนี้ครับเมนู ลาบไก่บ้านนะครับเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองไก่เจ้าของ ต้มไก่ผักกับกะทิมี ดอกลิ้นฟ้ากับปักแตงนะครับมากินน้ำกัน ตะเสาโอ้ผมมีส่วนนะครับลืมส่วนแบบนี้ เอามาคำแรกแห่มาแซ่บๆ อืม อืม เข้ากัน ไก่บ้านเขาเนี่ย มันมันจะเป็นเหลืองๆครับสีเหลืองๆเรื่องใส่ พริกไปน้ำ กระเทียมครับ เข้ากันขนาดครับพี่น้อง อืม อืม ต้มไก่ ใส่ใบบักขามอ่อนครับบักขามกันไหม อืม
แข้งคน
อืม แข้งนะครับบักแข้ง นี่ละ สุดยอดอีเดีย เอาอีเลย ปลูกเอง มา อืม แซ่บครับผม เป็นส่วน สัตว์ไปให้นะครับลาดผัด ผัดใส่กระเทียมมันจะรสกลิ่นข้าวของ ไก่ของเป็ดลงได้ คือเก่าเหรอครับเนี่ย ลูกโดดยังไง อืม สุดยอด ต้มไก่ใส่ปลาขามอ่อนนี่ครับ ไม่ธรรมดาให้กันครับ สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง แค่เข้าแล้วครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ LEE DONG YUT ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ